มาเรียนรู้เรื่องราวสุขภาพเพื่อเตรียมตัวที่จะก้าวเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างมีความสุขกับผม วรวิทย์นาคแป้น สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ เคยไหมครับที่เวลานั่งทำงานดึกๆ แล้วเกิดหิวขึ้นมา หรือกลับบ้านดึกแล้วแวะซื้อของกินก่อนเข้าบ้าน วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าการรับประทานอาหารมื้อดึก ส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้าง แล้วเราจะมีวิธีการจัดการกับมื้อดึกอย่างไร ไม่ให้สุขภาพของเราพัง ไปติดตามกับอาจารย์ X กันเลยครับ
ในประเด็นของการรับประทานอาหารเพื่อมีสุขภาพที่ดีนะครับ บ่อยครั้งที่เราได้พูดคุยกันว่าเราควรที่จะเลือกชนิดอาหารนำเข้าสู่ปากของเราเพื่อบริโภคให้มีสุขภาพดีได้อย่างไรนะครับ แต่นอกเหนือจากในเรื่องของชนิด และก็ในเรื่องของปริมาณแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่น่าให้ความสนใจเป็นพิเศษก็คือในเรื่องของช่วงเวลาของการบริโภคอาหารนะครับ ซึ่งช่วงเวลาของการบริโภคอาหารเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ บางครั้งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรารับประทานอาหารไม่ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมก็อาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราได้ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันหนึ่งในประเด็นที่สำคัญก็คือในเรื่องของการกินอาหารมื้อดึกนะครับ ว่าส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้างนะครับ ในชีวิตประจำวันนี้นะครับ ในปัจจุบันนี้ก็จะมีในเรื่องของปัญหาการบริโภคอาหารมื้อดึกนะครับ เนื่องจากมีการทำงานเลทไปจนถึงตอนค่ำนะครับ หรือบางคนอาจจะต้องอ่านหนังสือ ดังนั้นก็นำไปสู่ในเรื่องของพฤติกรรมการบริโภคอาหารมื้อดึก อย่างเช่นอาจจะเลือกรับประทานอาหารบางอย่าง เพื่อให้อยู่ท้องในขณะที่ทำงานตอนดึกนะครับ หรือบางคนนั้นก็อยากที่จะรับประทานอาหารก่อนเข้านอนนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้มีร้านอาหารต่างๆนะครับ ก็เปิดจนถึงเที่ยงคืนหรือหลังเที่ยงคืนเลยก็มี ก็จะทำให้พฤติกรรมการบริโภคอาหารมื้อดึกเนี่ยถือได้ว่าเป็นพฤติกรรมประจำสำหรับคนสมัยใหม่นะครับ ทีนี้กลับมาที่ในเรื่องของปัญหาการบริโภคอาหารมื้อดึกว่าส่งผลต่อร่างกายของเราอย่างไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของ ระบบเผาผลาญพลังงานนะครับ เพราะว่าปกติแล้วร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของระบบการเผาผลาญพลังงานจากกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนไหว รวมไปถึงในเรื่องของการทำงานของอวัยวะต่างๆ ภายในร่างกายของเรา อย่างไรก็แล้วแต่ภายใน 24 ชั่วโมงเนี่ยอัตราการเผาผลาญพลังงานนั้นจะมีความแตกต่างกันออกไป เราจะมีอัตราการเผาผลาญพลังงานที่ลดลงเมื่อเราเข้านอนนะครับ ดังนั้นนะครับการบริโภคอาหารมื้อดึกมื้อใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เข้านอนเลย ตรงนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบได้ เพราะว่าเมื่อเวลาเรานอนแล้วนะครับ อัตราการเผาผลาญพลังงานของเราจะลดน้อยลงกว่าช่วงตอนตื่นนั่นเองทำให้อาหารที่เราเพิ่งรับประทานเข้าไปก่อนเข้านอนเนี่ยนะครับ ก็จะถูกเผาผลาญในปริมาณที่น้อยกว่า เมื่ออาหารถูกเผาผลาญในปริมาณที่น้อยกว่า สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คือจะมีการเก็บสะสมนะครับ อาหารที่ไม่ได้ถูกเผาผลาญเนี่ยนะครับ อยู่ในรูปของไขมัน แล้วก็ทำให้เรานั้นมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวเพิ่มมากขึ้น แล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดผิดปกติ แล้วก็มีโรคอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับดังนั้นปัญหาแรกที่เห็นได้ชัดก็คือในเรื่องของการที่กินอาหารก่อนนอนนะครับ ก็อาจจะเผาผลาญได้ไม่ดีนะครับ ในประเด็นที่2ที่น่าสนใจก็จะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของฮอร์โมนครับคุณผู้ชม ซึ่งในร่างกายของเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของระบบฮอร์โมน เพื่อจะควบคุมการทำงานต่างๆของร่างกายนะครับ ซึ่งสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือฮอร์โมนที่ชื่อว่าฮอร์โมนเลปตินซึ่งฮอร์โมนเลปตินเนี่ยเป็นฮอร์โมนที่ถูกหลั่งออกมาหลังจากที่เรารับประทานอาหารนะครับ หลั่งออกมาจากเซลล์ไขมันต่างๆ เมื่อเรารับประทานอาหาร เจ้าฮอร์โมนเลปตินเนี่ยมีความน่าสนใจก็คือเขาจะทำให้ร่างกายของเรานั้นรู้สึกอิ่มนั่นเอง แต่การรับประทานอาหารมื้อดึกเนี่ยนะครับ ส่งผลกระทบอย่างไรต่อฮอร์โมนเลปติน ก็คือส่งผลกระทบก็คือทำให้การหลั่งฮอร์โมนเลปตินเนี่ยนะครับ มีการหลั่งที่น้อยลงเมื่อฮอร์โมนเลปตินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยบอกให้ร่างกายอิ่มนั้นมีการหลั่งลดลงนะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือทำให้เรานั้นไม่รู้สึกอิ่ม แล้วก็อาจจะเพิ่มความเสี่ยงทำให้เรานั้นมีการบริโภคอาหารมากจนเกินไป ดังนั้นนะครับ การบริโภคอาหารมื้อดึกก็จะมีผลหรือมีปัญหาหลักๆมาจาก2ประเด็น ก็คือในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานที่ลดลงมาผนวกกับการหลั่งฮอร์โมนเลปตินที่ลดน้อยลง ทำให้เรากินมากขึ้น ยิ่งกินมากขึ้น ยิ่งเผาผลาญลดลงนะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือการสะสมไขมัน แล้วก็นำไปสู่โรคอ้วนนั่นเอง ดังนั้นนะครับ ก็เลยมีในเรื่องของคำแนะนำ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยได้ยินกันอยู่บ่อยครั้งว่าการรับประทานอาหารก่อนนอนนั้น จะทำให้น้ำหนักตัวของเรานั้นเพิ่มมากขึ้นได้นะครับดังนั้นตรงนี้ถือได้ว่าเป็นปัญหาสำคัญ ซึ่งผมอยากจะสื่อสารกับคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าหลีกเลี่ยงในเรื่องของการบริโภคอาหารมื้อดึกได้นะครับ ก็จะเป็นพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ส่งเสริมสุขภาพนั่นเอง อย่างไรก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่ามีวันไหนที่เราต้องทำงานจนดึกนะครับ หรือเราอาจจะต้องมีการอ่านหนังสือจนดึกเนี่ยนะครับ แล้วก็รู้สึกหิว เราสามารถที่จะเลือกชนิดการบริโภคอาหารเพื่อลดปัญหาต่างๆเหล่านี้ได้นะครับ โดยชนิดอาหารที่แนะนำให้บริโภคก็ควรจะเน้นเป็นอาหารที่มีในกลุ่มของโปรตีนสูง แล้วก็มีคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่ลดลงนะครับ อย่างเช่นพวกถั่วต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะถือได้ว่าเป็นในเรื่องของการบริโภคอาหารตอนดึกที่อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพมากมายกับการกินอาหารที่มีปริมาณคาร์โบไฮเดรตในปริมาณที่เยอะจนเกินไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่เรานอกเหนือจากโฟกัสในประเด็นของชนิดอาหาร และก็ปริมาณอาหารแล้ว เราต้องทำความเข้าใจ และก็ให้ความใส่ใจกับในประเด็นของช่วงเวลาในการบริโภคด้วย ซึ่งวันนี้ก็ได้นำเสนอในเรื่องของการบริโภคอาหารมื้อดึกว่าส่งผลกระทบต่อสุขภาพอย่างไรนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เกี่ยวข้องกับอาหารและโภชนาการต่อสุขภาพของเรานะครับ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับ การรับประทานอาหารในมื้อดึก มีผลกระทบต่อร่างกายในหลาย ๆ ด้านเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยหากท่านผู้ชมสามารถจัดการเวลา และเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมในช่วงเย็น ก็จะช่วยให้สุขภาพของเราดีขึ้นได้มากทีเดียวเลยนะครับ ช่วงต่อไปเราจะมาพูดถึงการมีส่วนร่วมของสมาชิกในกองทุนหมู่บ้าน ไปฟังคำแนะนำดีๆจากคุณโสวัฒน์อยู่คงดี ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ ในช่วงสิทธิประโยชน์น่ารู้ครับ
ครับในการจัดตั้งกองทุนหมู่บ้านนะครับ เมื่อหมู่บ้านและชุมชนเนี่ยนะครับมีความสนใจที่จะ จัดตั้งกองทุนหมู่บ้าน กระบวนการก็เริ่มจากการที่ จะต้องจัดให้มีการประชุมผู้แทนครัวเรือนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนะครับจำนวน ไม่น้อยกว่า3ใน4ของจำนวนครัวเรือนทั้งหมดที่อยู่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านนั้นนะครับมาร่วมประชุมกัน แล้วก็มาคิดอ่านกันว่า เราอยากจะมีกองทุนหรือไม่นะครับ จะมีท่านใดที่จะมาร่วมเป็นสมาชิกบ้างนะครับ แล้วก็ให้มีการคัดเลือก ตัวแทนขึ้นมา จำนวน 9-15 ท่าน เพื่อจะมาเป็นคณะทำงานในชั้นต้นก่อนแล้วก็ จะปรับไปเป็นตัวคณะกรรมการของกองทุนหมู่บ้านในอนาคตนะครับ เมื่อที่ประชุมได้มีมติเห็นชอบกันแล้ว ก็ ลำดับต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการที่ ผู้ที่ได้รับมอบหมาย 9-15 คนนี้นะครับไปจัดทำร่างระเบียบเกี่ยวกับการดำเนินงานของกองทุน ซึ่งจะมีเนื้อหาสำคัญได้แก่เรื่องของการรับสมัครสมาชิกนะครับการคัดเลือกคณะกรรมการ การประชุมสมาชิก นะครับข้อกำหนดเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินกองทุนทั้งในเรื่องของวงเงิน อัตราดอกเบี้ย หลักประกัน นะครับ การชำระคืน แล้วก็เงื่อนไขปลีกย่อยต่างๆ เมื่อได้ร่างระเบียบนี้แล้ว ก็ต้องนำมาให้ที่ประชุมเห็นชอบกันอีกครั้งหนึ่งก่อน เมื่อที่ประชุมเห็นชอบแล้วก็จะเข้าสู่กระบวนการ รับสมัครสมาชิกนะครับ รับสมัครสมาชิกก็จะมีการทำทะเบียนสมาชิก การกรอกประวัติต่างๆนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการจัดทำรายงานการประชุมอะไรต่างๆให้เรียบร้อย จัดทำร่างระเบียบข้อบังคับให้เรียบร้อย พร้อมทั้งจัดทำเกี่ยวกับเรื่องของคำขอจัดตั้งกองทุน นะครับ เมื่อจัดทำเอกสารต่างๆเหล่านี้เรียบร้อย ก็นำส่ง ตัว คำสั่งโทษครับคำขอ จัดตั้งกองทุนนี้ไปที่คณะอนุกรรมการสนับสนุนระดับอำเภอนะครับ ซึ่งท่านก็จะได้ ช่วยให้ความเห็นพิจารณากลั่นกรองขั้นต้น แล้วก็นำสู่คณะอนุกรรมการสนับสนุนในระดับจังหวัด แล้วก็ส่งต่อมาที่คณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะครับ เมื่อคณะกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนแห่งชาติได้พิจารณาดูแล้วนะครับ เห็นว่าการเตรียมการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้จัดสรร เงินประเดิม 1 ล้านบาท ไปให้กับกองทุน นะครับ โดยโอนเข้าไปให้ที่บัญชีธนาคารที่กองทุนได้เปิดไว้นะครับ แล้วกองทุนก็จะเริ่มดำเนินการ บริหารจัดการได้โดยใช้เงินของ รัฐที่จัดสรรไปให้ในครั้งแรกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของการเข้าใช้ประโยชน์ ของเงินกองทุนหมู่บ้านเนี่ยนะครับ ท่านก็จะเห็นได้ว่าต้องเริ่มจากการที่ ประชาชนได้เข้ามาสมัครเป็นสมาชิกกองทุนเสียก่อนนะครับ จึงจะเข้ามาใช้ประโยชน์จาก เงินกองทุนนี้ได้นะครับ แต่ก็มีลักษณะเฉพาะในเรื่องของกองทุนหมู่บ้านก็คือ ท่านจะเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวงเงินกู้หรือวงเงินสินเชื่ออัตราดอกเบี้ยงวดชำระหลักประกัน สิ่งเหล่านี้เนี่ย เกิดจากความเห็นร่วมกันในเวทีประชุมของ พี่น้องประชาชนหรือของสมาชิกกองทุนหมู่บ้านนั่นเองนะครับ สำหรับ ข้อกำหนดเงินกู้ที่มาจากเงินของรัฐนั้นนะครับปัจจุบันเนี่ย ในระเบียบกลางเรากำหนดไว้ว่าเป็นกู้เราเรียกว่ากู้สามัญกันแล้วกันนะครับ วงเงินรายละไม่เกิน 30,000 บาท นะครับ ส่วนกู้ฉุกเฉินนะครับก็รายละไม่เกิน 15,000 บาท อายุสัญญาไม่เกิน2ปีนะครับแต่รายละเอียดต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็มีประเด็นว่า อันนี้เป็นเชิงหลักการ รายละเอียดการปฏิบัติขึ้นอยู่กับตัว ข้อระเบียบข้อบังคับของกองทุนหมู่บ้านแต่ละแห่งนั้น ที่ได้ร่วมกันกำหนดขึ้นมาเอง นะครับอันนี้เป็นการหลักการในเรื่องของการเข้าใช้ประโยชน์ของเงินกองทุนที่เป็นส่วนของรัฐ ทีนี้ถ้าเป็นส่วนของเงินที่ทางกองทุนได้ รวบรวมจากสมาชิกไว้เองเช่นเป็นเงินสัจจะหรือเป็นเงินหุ้นแล้วนำมาให้สมาชิกกู้ยืมเนี่ยอันนี้ก็จะ สุดแท้แต่ว่ากองทุนนั้นๆจะกำหนดวงเงินกู้ อัตราดอกเบี้ยหรืองวดชำระคืนอะไรต่างๆอย่างไรเพราะว่า เป็นส่วนของเงินที่ชาวบ้านได้บริหารจัดการเองนอกเหนือจากเงินรัฐนะครับ สำหรับในปีงบประมาณ 2568 นี้นะครับทางรัฐบาลเนี่ยก็ได้มี โครงการ ที่จะให้ทางกองทุนหมู่บ้านเนี่ยช่วย ขับเคลื่อนการพัฒนาให้กับหมู่บ้านและชุมชนนะครับจะมีการจัดสรรงบประมาณที่จะพัฒนาหมู่บ้านผ่านกลไกของกองทุนหมู่บ้านไปในระยะเวลาไม่ช้านี้นะครับก็ผมก็ขออนุญาตมาเล่า ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบรับฟังนะครับสุดท้ายนะครับก็ในส่วนของสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเนี่ยก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับทางภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่ได้ให้โอกาสเรา มาประชาสัมพันธ์แล้วก็สร้างการรับรู้ในเรื่องการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านนะครับแล้วก็เพื่อให้พี่น้องได้รับทราบประโยชน์แล้วก็จะได้ช่วยกันสนับสนุนการดำเนินงาน ของกองทุนหมู่บ้านแล้วก็เข้าใช้ประโยชน์แล้วก็พัฒนากองทุนนะครับให้ อยู่กับลูกหลานเราไปนานๆนะครับแล้วก็จะได้ใช้เป็นประโยชน์ต่อเนื่องในระยะยาวต่อไปครับขอบพระคุณครับ
ท่านผู้ชมครับ การเป็นสมาชิกกองทุนหมู่บ้าน และการมีส่วนร่วมในกองทุนหมู่บ้าน เป็นการเสริมสร้างความมั่นคง และยั่งยืนให้กับทุกคนในชุมชนอย่างแท้จริงเลยนะครับ เรามาต่อกันที่ช่วงรู้ทันไอทีท่านผู้ชมครับ เมื่อเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของเรา การหาข้อมูลหรือค้นหาสิ่งที่เราต้องการก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะครับ ด้วย GPT Search ที่จะช่วยให้เราค้นหาข้อมูล เพียงแค่พิมพ์สิ่งที่เราอยากรู้ลงไป ระบบก็จะตอบกลับมาเหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัว คอยหาคำตอบให้เราเลยทีเดียว ไปติดตามกับอาจารย์พี่ช่างกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันกับผมอีกครั้งนะครับกับช่วงรู้ทันไอทีกับอาจารย์พิชังครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับอาจารย์พิชังจะมาอัปเดตนะครับความสามารถใหม่นะครับในโปรแกรม ChatGPT นะครับของบริษัท OpenAI นะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าใน ปีนี้นะครับเป็นปีของ Generative AI จริงๆนะครับเป็นยุคที่เราสามารถที่จะนำเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับมาช่วยในการดำเนินชีวิตนะครับใน ชีวิตประจำวันของเรานะครับ หรือใช้เป็นเครื่องมือในการแสวงหาความรู้นะครับให้กับพวกเราได้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับตัวโปรแกรม ChatGPT เนี่ยนะครับเขาให้แหล่งข้อมูลนะครับหรือ citation นะครับ เวลาเขาไปประมวลผลความรู้ต่างๆ มาเนี่ยมาบอกเรานะครับตามคลิปต่างๆ ที่เราเคยใช้งานกันไป ปัจจุบันในเวอร์ชันฟรีนะครับของ ChatGPT เนี่ยหรือเราเรียกว่า GPT Search นะครับสามารถให้แหล่งข้อมูลนะครับเพื่อให้เราเนี่ยครับเอาไปใช้ในการตัดสินใจ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าโปรแกรม ChatGPT ในเวอร์ชันนี้เขาทำงานกันอย่างไร และมีตัวอย่างอย่างไรบ้างครับผมนะครับเริ่มต้นนะครับถ้าใครยังไม่มีซอฟต์แวร์ตัวนี้หรือแอปตัวนี้นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นเราจะลองเข้าไปที่ App Store Play Store นะครับแล้วก็search คำว่า ChatGPT เข้าไปนะครับเน้นย้ำนิดนึงครับว่าโปรแกรม ChatGPT เนี่ยครับจะเป็นโปรแกรมที่มีไอคอนนะครับโลโก้สีดำบนพื้นสีขาวนะครับตามภาพนี้นะอย่าไปโหลดผิดตัวนะครับ Chatbot AI ตัวนี้ไม่ใช่ของบริษัท OpenAI อย่างเป็นทางการนะครับ ถ้าจะใช้ต้องใช้คำว่า ChatGPT นะครับ ไม่ใช่ Chatbot AI นะครับ บอกก่อนนิดนึงนะฮะ แล้วก็เป็นโลโก้สีดำบนพื้นสีขาวนะครับ อย่างเช่นอันนี้เนี่ยพอดีอาจารย์มิฉังเนี่ยครับไม่ได้อัปเดตใช่ไหมครับ ก็กดอัปเดตไปเลยก็ได้นะครับตรงนี้นะครับ พอเราอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการเพิ่ม Security การใช้งานของโปรแกรมนะครับให้มีความสามารถมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ทำอะไรบางอย่างได้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยก็จะมาสาธิตการใช้งานซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับเมื่อโหลดเสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับเปิดแอปขึ้นมาก็จะขึ้นตามภาพนี้นะครับเนื่องจากอาจารย์พิชังเนี่ยเคยสมัครสมาชิกไปแล้วนะครับนะฮะเราก็กดล็อกอินไปหรือ continue with Google เข้าไปเลยนะครับถ้าเครื่องของท่านผู้ชมนะครับที่อยู่ที่บ้านมี Account Gmail อยู่แล้วนะครับก็กด continue with Google แล้วก็ sign in นะครับหรือลงทะเบียนนะครับเข้าไปด้วย Account Gmail นะครับถ้าใครเคยติดตามคลิปก่อนๆของอาจารย์พี่ฉังมาแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะกด continue ต่อไปได้เลยนะครับตามนี้นะฮะก็อาจารย์พี่ฉังจะขออนุญาตเข้าไปที่ Account ตัวเวอร์ชันฟรีของอาจารย์พิฉังนะครับเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะปรากฏหน้าต่างอย่างนี้นะครับนะ จะเห็นว่าตอนนี้มี ข้างล่างนะครับจะมีสัญลักษณ์รูปต่างๆเต็มไปหมดเลยนะครับนะมีรูปกล้องถ่ายรูปนะครับกล้องถ่ายภาพ รูปภาพโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์ไฟล์ให้แนบไฟล์ขึ้นไปเพื่อจะพูดคุยกับ AI นะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับปัจจุบันก็จะมีปุ่มสำหรับรูปโลกขึ้นมาคือ Search the Web นะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับอาจารย์พิฉังอยากจะรู้วิธีการนะครับทำอย่างไรให้ชะลอวัยนะครับอยากจะ <laughs> มีร่างกายที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะครับดูแล้วไม่อาวุโสนะครับหรือบางทีทำให้สุขภาพดีนะครับวิธีการทำให้ตนเองนะครับชะลอวัยนะครับก็ search ไปอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม enter ได้เลยนะครับนี่นะฮะ ปกติถ้าเราไม่ใช้ ChatGPT เวอร์ชัน GPT Search นะครับเราจะไม่เห็นแหล่งข้อมูลนะครับแหล่งข้อมูลเนี่ยจะอยู่นะครับหลัง ข้อความสุดท้ายนะครับแล้วจะอยู่ในวงเล็บนะครับตรงนี้คือ citation นะครับหรือแหล่งที่ AI เนี่ยหามาให้เรานะครับแล้วก็พร้อมกับตัว source ตรงนี้นะครับนะเราก็ดูนิดนึงครับอ๋อการชะลอวัยนะครับเป็นกระบวนการที่สามารถทำได้ด้วยการ ปรับเปลี่ยนนะครับพฤติกรรมแล้วก็การดูแลสุขภาพอย่างไรให้เหมาะสมนะครับการนอนหลับอย่างพักผ่อนให้เพียงพอนะครับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการจัดการความเครียดนะครับเมื่อเราดูเนื้อหาเหล่านี้แล้วนะครับอยากให้ทุกท่านกดไปที่ด้านหลังนะครับที่เป็นตัวหนังสือสีเทาๆนะครับกดเข้าไปปุ๊บนะครับจะทำให้เราเห็นว่าเนื้อหานี้เขาเอามาจากเว็บไซต์ไหนเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถ double check นะครับ double check เนื้อหาที่ ChatGPT เนี่ยครับไป search มาให้เราแล้วก็สรุปมาให้เราได้นะครับเพื่อให้เรามั่นใจว่าเนื้อหาที่ AI เขียนให้เราเนี่ยไม่ได้สมมุติหรือตีต่างขึ้นมาเองนะครับนะฮะตรงนี้เราสามารถตรวจเช็คได้ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นด้านล่างมีการสรุปแหล่งทรัพยากรด้วยครับว่าตัวระบบเนี่ยหามาจากไหนนะครับนี่เห็นไหมฮะแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูได้นะครับมี image ให้ดูด้วยนะครับว่า ถ้าลิงก์ไหนมีภาพประกอบนะครับเราก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับนี่ฮะมีแหล่งจากโรงพยาบาลต่างๆนะครับเพราะ ข้อมูลต่างๆเนี่ยที่เผยแพร่ในเว็บไซต์โรงพยาบาลเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพนะครับก็มีความน่าเชื่อถือแน่นอนไม่ใช่แบบว่าใครๆก็สามารถเขียนเนื้อหาเหล่านั้นขึ้นมาได้หรือ AI เนี่ยครับ อุปโลกเนื้อหาความรู้ต่างๆขึ้นมาเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับจะช่วยทำให้ท่านที่ใช้โปรแกรม ChatGPT นะครับหรือคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายนะครับ เสริมความมั่นใจได้ว่าข้อมูลของเราเนี่ยครับเป็นข้อมูลที่เป็นจริงไม่ใช่ข้อมูลที่เป็นเท็จนะครับเพราะว่าปัจจุบันในโลกข้อมูลข่าวสารเนี่ยครับในโปรแกรม LINE เรามักจะได้รับหรือได้รับข่าวสารข้อมูลนะครับที่เป็นเท็จมากมายกันมานะครับแล้วก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าแหล่งข้อมูลเหล่านั้นมาจากไหนนะครับดังนั้น GPT Search น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่ใช้เทคโนโลยีต่างๆนะครับในการแสวงหาความรู้หรือเอามาใช้ในชีวิตประจำวันครับผมสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านมากๆครับผมสวัสดีครับ
GPT Search ช่วยให้การค้นหาข้อมูลจากแหล่งต่างๆ ง่ายและรวดเร็วมากขึ้นเลยนะครับ ได้ข้อมูลที่หลากหลาย แม่นยำ และครอบคลุม ท่านผู้ชมก็สามารถไปลองใช้กันได้เลยนะครับ ในช่วงชีวิตดีมีสุข วันนี้เราจะได้เรียนรู้มุมมองดีๆ และแรงบันดาลใจในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่จะช่วยเติมเต็มชีวิตให้มีคุณค่า จะเป็นใครหรือกิจกรรมอะไรนั้น ไปติดตามกันเลยครับ
ผมเหมือนแม่บังคับให้มาเรียน แต่ว่าไม่ได้ว่าชอบที่อยากจะเรียนศิลปะมาเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนน่ะใครแกะสลักน้ำแข็งได้มันก็เป็นเรื่องแปลก น้ำแข็งอ่ะมันเป็นวัสดุที่แตกง่ายชำรุดง่าย มันพลาดไม่ได้ฮะงานพวกนี้ การใช้เครื่องมือเนี่ยมันเป็นส่วนสำคัญที่ต้องเรียนรู้ พอผมไม่ได้ทำแล้วมันซึมซับเข้ามาจนว่ามันเกิดความรัก ถ้าให้หยุดในการทำศิลปะเนี่ยคงยาก ครับสวัสดีครับผมกุศลบุญกอบส่งเสริมครับจบปวช.มาจากโรงเรียนไทยวิจิตรศิลป์อาชีวะสมัย เด็กๆวาดรูปได้อะไรได้เนี่ยอยู่ในขั้นที่ว่าพอประมาณเวลาวิชาวาดรูปผมจะได้คะแนนไม่9ก็10 9ก็10ตลอดอาจจะมีคุณครูที่เขาสอนผมอาจจะคุยกับแม่อะไรเงี้ยเพราะที่บ้านขายของแต่ว่าไม่ได้ว่าชอบ ที่อยากจะเรียนศิลปะมาเต็มตัวอะไรเงี้ย ตอนแรกก็คิดว่าจะไปเรียนช่างสำรวจหรือว่าไปเรียนพวกพาณิชย์พ่อแม่เขาไม่สนับสนุนที่ให้ผมขึ้นมาอยู่กรุงเทพเพราะผมเป็นคนต่างจังหวัดมีอยู่วันหนึ่งแม่ก็บอกว่าถ้าจะขึ้นมาเรียนกรุงเทพเนี่ยก็ต้องมาเรียนศิลป์นะถ้าเรียนพาณิชย์หรือจะเรียนช่างยนต์ช่างอะไรแถวต่างจังหวัดเขาก็มีผมก็เลยจำใจเอาเรียนก็เรียนก็เลยขึ้นกรุงเทพมาตั้งแต่วันนั้น ผมจบไทยวิจิตรเสร็จแล้วผมไปสอบเพาะช่างต่อแผนกพาณิชย์ศิลป์ทำงานตกแต่งภายในก่อนฮะก็ไม่ได้ตรงสาขาเท่าไหร่หรอกแต่ผมพอทำได้ตกแต่งภายในอยู่ประมาณสักปีกว่าๆมีวันหนึ่งผมเข้าไปเที่ยวที่ดุสิตธานีแล้วไปเจอเขาแกะสลักน้ำแข็งเมื่อก่อนน่ะใครแกะสลักน้ำแข็งได้มันก็เป็นเรื่องแปลกอยากลองดู เข้าไปบอกกับเขาว่าผมขอมาเป็นผู้ช่วยหรือว่ามาฝึกงานเขาก็ลองมาลองดูพอลองแล้วคราวนี้ผมชอบก็เลยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ หัดน้ำแข็งมาตลอดเลยสมัยก่อนแกะหงแกะเจกันแกะอะไรพวกอย่างเงี้ยมันเหมือนง่ายนะแต่ถ้าจริงๆแล้วอ่ะศาสตร์จริงๆมันคนละอย่างกันเลยตอนนั้นน่ะเราจะไม่มีทักษะฮะมันอยู่การฝึกฝนอย่างเดียวถ้าเป็นน้ำแข็งนะแรกสุดเนี่ยล้างรูปบนพื้นผิวน้ำแข็งแล้วก็เราจะใช้ไอ้ตัวเนี้ยเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยฮะ ขึ้นงานเป็นโครงต่างๆส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปใช่ไหมขึ้นจากตัวนี้ทั้งหมดส่วนที่เราต้องการออกพอได้ดึงออกแล้วคราวนี้มันจะเป็นตัวนี้ที่เรามาแกะสลักเป็นตัวงานตัวสิวว่างนี้ตัวนี้จะเป็นส่วนตัวที่สำคัญที่สุด เพราะว่ามันจะต้องใช้เก็บงานได้ 70-80% แล้วตัวเลื่อยที่ระหว่างเราแกะเนี่ยบางทีช่องต่างๆที่ว่าเราสิวนี่เข้าไม่ถึงเราใช้ตัวเลื่อยนี้พอ <coughs> เราแกะได้รวมๆคิดว่าแต่งได้แล้วเราก็จะมาใช้ สิวตัว ใหญ่กว่านี้หน่อยนะฮะเพื่อแต่งรายละเอียด ส่วนพอได้ รูปได้ร่างเสร็จแล้วเราใช้ตัวนี้เป็นตัวแต่งความโค้งความมนความอะไรของมันใช้ตัวเลื่อยเล็กตัวนี้แล้วก็เราใช้ตัวนี้เป็นตัวลงลาย มันจะมีแผนงานนะแผนวาง step ของงาน บางทีก็ต้องไปพักในตู้เย็นก่อนแล้วค่อยเอาออกมาแกะถ้ามีการต่อนะแต่ถ้าในก้อนเดียวก็ไม่เป็นไรก็แกะได้เลย ช่วงนั้นนะคือมันก็มีเฉพาะสมาคมโรงแรมนะฮะเขาจะจัดงานแต่ละโรงแรมทั่วประเทศจะส่งคนที่แกะสลักน้ำแข็งมาเขาก็ มาร่วมงานกัน ใครที่ ได้แชมป์เขาก็ได้รางวัล ผมมาทำงานอยู่ที่โรงแรมรีเจนต์แล้วเขามีการประกวดชิงแชมป์แห่งประเทศไทย ที่ตอนนั้นอยู่ที่ศูนย์เศรษฐกิจ ทีมผมไปได้แชมป์มา เขาเลยส่งทั้งทีมไปแข่งที่ญี่ปุ่น เมื่อปี 1991อะครับตอนที่เขาส่งเราไปครั้งแรกอะเรานึกว่าไปแกะน้ำแข็ง แต่พอไปถึงจริงๆหน้างานแล้วมันเป็นหิมะเราไม่เคยจับเลยเราไม่เคยรู้เลยว่าหิมะจะต้องแกะยังไงพื้นผิวเป็นยังไงพอไปถึงเห็นแล้วเราก็ไปเห็นหิมะครั้งแรกด้วยที่ไปปีนั้นแผนการที่วางไว้ว่าจะไปแกะน้ำแข็งก็เปลี่ยนไปหน้างานเลยแอบดูผลงานเขาก่อนนะเพราะเราขึ้นไม่เป็นเราขึ้นงานไม่เป็นเพราะเราไม่รู้ว่าหิมะเวลาเขาอัดเนี่ยมันจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยครั้งแรกสุดนะต้องคิดภาพไปเป็นครั้งแรกสุดนะเราก็ดูเขาว่าเขาขึ้นงานยังไงเราก็ตามเขาไปเรื่อยๆจนกระทั่ง พอมันขึ้นโครงได้คราวนี้เราก็เริ่มชินเพราะเราแกะสลักน้ำแข็งเป็นอยู่แล้วก็เลยต่อยอดงานได้ตอนนั้นแกะเป็น รูปราชรถ ได้รางวัลเลยครับได้แชมป์เลยได้แชมป์เลยมันอาจจะว่าบังเอิญด้วยมากกว่าว่าได้แชมป์เลยพอแกะปีนั้นมามันก็การเรียนรู้พัฒนาการมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยฮะ คนสูงวัยเริ่มเยอะขึ้นผมว่ามันเป็นปัญหาเหมือนกันนะที่ว่าหน่วยงานหรือรัฐบาลต้องมีการแก้ไขเหมือนกันนะในความคิดผมนะมีงานให้คนสูงวัยทำได้ไหมเพราะบางคนยังทำงานได้อะอย่างผม60กว่าผมมั่นใจเดี๋ยวผมยังทำงานได้เราต้องดูแลตัวเองด้วยคนสูงวัยให้อยู่นั่งเฉยอยู่ที่บ้านมันก็มอดไปเรื่อยๆตรงนี้ต้องดูแลตัวเองด้วยสำคัญที่สุดแล้วครับออกกำลังกายผมน้อยครับไม่ถึงกับเยอะแต่ว่าไม่ใช่ไม่ออกเลยผมจะเดินเยอะแต่เพียงว่าจะออกเป็นกิจลักษณะนี้ไม่เท่าไหร่นานๆสักครั้งหนึ่งผมไม่กินพร่ำเพรื่อนะฮะวันหนึ่งผมกิน สามมื้อแต่ว่าผมจะไม่กินของที่ว่าเป็นภัยกับตัวเองผมจะดูแลตรงนี้ไอ้ของมันผมจะพยายามลดมากกว่าผมมีความสุขนะผมไม่ได้เคยคิดว่าผมแก่ผมแค่ว่าผมสีมันอาจจะเปลี่ยนแปลงแค่นั้นเองแต่ลึกๆไม่คิดว่าผมแก่ในที่ทำงานก็ยังแซวว่าทำไมผมดูเหมือนไม่แก่แต่ผมบอกทำไมผมเรียนยังไงใจผมในใจผมก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะ ใจผมมั่นใจว่าผมแข็งแรงแต่โรคภัยคนพออายุขนาดนี้มันมีทุกคนนะผมก็มีโรคประจำตัวฮะผมเส้นสมองตีบแต่ว่าเป็น10 กว่าปีแล้วทานน้ำอาหารลำบากปากจะเบี้ยวหน่อยผมทานยาประจำแล้วก็ผมก็เลิกบุหรี่เลิกอะไรหลายๆอย่างบุหรี่เนี่ยผมว่ามันอันตรายนะคนอ่ะพอถ้าไม่ถึงใกล้จะตายอ่ะ ผมมั่นใจว่าเลิกยากถ้าผมไม่ทิ้งบุหรี่ผมไปแน่นอนผมเลยทิ้งแต่วันนั้นเลย แล้วก็ผมก็ฟื้นขึ้นมาได้ แล้วก็ตั้งใจกับตัวเองเลยว่าจะไม่กลับไปตรงนั้นอีกแต่ต้องว่าแข็งแรงอย่างนี้ให้ได้ผมเหมือนแม่บังคับให้มาเรียน แต่พอผมมาได้ทำแล้ว มันซึมซับเข้ามาจนว่ามันเกิดความรักถ้าให้หยุดในการทำศิลปะเนี่ยคงยาก เราอาจจะไม่ได้เก่ง perfect เลิศเลอแต่ว่า สมองมันยังอยากทำทำแล้วมันมีความสุขทำแล้วให้คนอื่นได้ชื่นชมมันมีความสุขความสุขของผมอยู่แค่นี้จริงๆได้ทำขอให้ได้ทำขอให้ได้คิด และผลิตออกมาแค่นั้นเองครับ
ขอขอบคุณเรื่องราวและประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ด้วยนะครับ และพบกับผมวรวิทย์นาคแป้น และรายการสุขใจ High age ได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ